สวัสดีครับ ตอนเราเข้าสู่วิเคราะห์เช้า ห้า นาทีกับ cryptoteller ก็ไปช่วงของการสอนวิเคราะห์ราคา Bitcoin ชีวิต BNB และ Cardano มาดูกันว่าในวันนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับ คลิปนี้ไม่ใช่การชี้ชวนในการลงทุนแต่อย่างใดนะ ก็วันนี้นะครับตื่นเต้นมากๆนะ เพราะว่าผมเฝ้าจออยู่ดีๆเลยครับ แม่งร่วงต่อหน้าต่อตาเลยนะ แล้วร่วงตอนไหนไม่ร่วงนะครับร่วงตอนที่ผมปิด position short ปิดปุ๊บร่วงปั๊บนะ <laughs> เรียบร้อยเลย ทีนี้ มันเป็นยังไงอ่ะ อันนี้ผมให้มาดูก่อนนะครับ เมื่อวานผมเล็งใน pattern นี้ไว้ ซึ่งผมผิดทางนะ เมื่อวานเนี่ยผมมองว่าอ่าผมเทรดในสิบห้านาทีเนาะ เมื่อวานผมก็สนว่าใน Bitcoin เนี่ย เฮ้ย เราเปิด short ดีไหม ถ้าใครตามในห้องเนี่ย มี เอช เอ็น ที ใช่ป่ะที่ผมเปิด short ไป แต่ปิดก่อนที่มันเทก็เสียดายอยู่เหมือนกัน แต่ไม่เป็นไรครับ แล้วผมก็เปิดไม้ บี ที ซี short เหมือนกัน แต่ว่าไอ้ บี ที ซี ตรงเนี้ย เมื่อวานผมเห็นแค่นี้ เห็นแค่เออ มันมี channel อยู่ ถ้าหลุด channel มาปุ๊บ ฉัน stop loss ที่ low ล่าสุด แป๊บเดียวเท่านั้นแหละ มันขึ้นไปกิน stop loss แล้วลงต่อ อันนี้ก็ต้องยอมไป แต่โอเค เราเห็นแล้วแหละ อ๋อ ตรงนั้นมันมีเทรนอยู่ตรงนี้เว้ย มีเทรนอยู่ปุ๊บ หลุดเทรนมา sideway ต่อ เห็นปะหลุดเทรนมา sideway ต่อ พอหลุดกรอบ sideway ปุ๊บก็เลือกทางลงเลย ก็คือเราระวังตัวกันตั้งแต่เมื่อวานแล้วว่า เอ้ย บิตคอยน์เนี่ยมันทำท่าจะลงนะ แต่ก็เคสแบบนี้เกิดขึ้นเสมอครับ เรามองถูกต้องนะ แต่ไม่ถูกใจตลาด ถูกปะ เราถูกต้องแต่ไม่ถูกใจตลาด มันก็เลยกิน stop loss แล้วก็ลงต่อ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นปกตินะ ดังนั้น ก็ถามว่าตกใจไหมว่ามันจะลง ไม่ได้ตกใจ แต่แค่ตื่นเต้นว่ามันลงแรงเหลือเกินนะครับ ใช้ระยะเวลาประมาณ สี่สิบห้า นาทีนะ สี่สิบห้า นาทีจาก สามหมื่นหนึ่งพัน ลงมาเนี่ยประมาณ สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เรียกว่าโหดมากนะครับ ลงมาเยอะมากนะ ก็ลองดูแล้วกันว่ายังไงต่อนะครับ แต่ก็ยังมีเอาคอยที่ยังแข็งแรงนะในภาพเล็กๆเนี่ย เอ็ม ที แอล บี แอล แซด นะ เบล <laughs> ไม่ยอมลงนะไอ้พวกนี้ ก็ลองดูแล้วกันเผื่อคุณจะไปนั่งเทรดหลอกนะครับ ส่วน เอ่อ พันเซกอันเนี้ย ให้ผมให้คุณดูเป็น สมมติฐานแล้วกัน ผมมีสมมติฐานว่า มันมี volume เข้ามาในภาพเล็กๆ สิบห้า นาที แต่ในอดีตเนี่ย volume เข้ามาปุ๊บ มันไปต่อไม่ได้เห็นปะ volume เข้ามา แต่ว่าคนไม่เล่นด้วย มันก็ย่อซื้อลงมา แล้วรอบเนี้ย volume เข้ามาอีกหนึ่งอีกหนึ่งรอบแล้ว อยู่ดีๆก็เข้ามาเฉยๆเลย ก็ต้องดูว่าคนเล่นไหม ถ้าคนเล่นกราฟน่าจะไป ถ้าไม่ไปก็คือจบนะครับ ก็คือจะมีหน้าตาเหมือนแบบนี้เลยนะ ปั๊มขึ้นมาแล้วก็เทขายเพราะคนไม่เล่น แต่ถ้าคนเล่นวันนี้เห็น น่าจะเห็นตัวเนี้ยน่าจะมูลนะครับ เออ ก็ลองมองดูแล้วกันเนี่ยผมเล็งมานะ ถ้าคุณจะมองขึ้นสามวันเนี้ยพันเซก บี แอล แซด นะ เอ็ม ที แอล แล้วผมคิดว่าไม่เทรดแล้วแหละ <laughs> ตลาดเป็นอย่างนี้นะครับ เออ ผันผวนมากๆนะ ไม่เทรดดีกว่านะครับ อ่ะ กลับมาที่กราฟหลักของเรา กลับมาที่กราฟหลักของเรา กลับมาที่กราฟ spot ปึ๊บ อ่ากราฟ spot ว่าไง กราฟ spot ติดแนวต้านนี่ไงเราเคยวาดไปแล้วใช่ปะ เส้นเส้นเดิมนะครับไม่ได้เปลี่ยนไปไหนเลยนะเส้น สามหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ เห็นไหมนี่ก็เป็นแนวต้านเดิมเนี่ยที่เขายืนราคาไว้ไม่อยู่แล้วก็ร่วงลงมาตรงนี้ก็เป็นแนวต้านเดิมที่ขึ้นไปแล้วเบรกไม่ได้ก็เลยร่วงลงมาอ่า ท่าเดิมด้วยนะ <laughs> ท่าเดิมด้วยนะครับท่านี้เลยคุณเห็นปะขึ้นไปปุ๊บ sideway ร่วง อ่าขึ้นไปปุ๊บ sideway ร่วง <laughs> ท่าเดิมด้วยนะครับโอ้โหสุดๆไปเลยนะครับสร้างกราฟมานี่เรียกว่าเล่นรถไฟเหาะกันเลยทีเดียวนะอ่าเข้าเรื่องกันดีกว่า ทีนี้เนี่ยเรามโนยังไงได้บ้างนะเรายังผมยังมีความคิดเห็นเหมือนเดิมนะครับว่าใครที่จะกาวว่าขึ้นเนี่ยถ้ามันหลุด trend line ตรงนี้ก็อาจจะต้องหนีกันมาก่อนนะเนี่ยหลุด trend line ยกยก low ตรงนี้นะครับถ้าหลุดปุ๊บอาจจะหนีออกมาก่อนนะประมาณเนี่ย สองหมื่นเก้าพันแปดร้อย นะปัจจุบันหรือจะเราหลุด สองหมื่นเก้าพัน ก่อนแล้วค่อยหนีได้เช่นเดียวกันนะครับคนที่มองขึ้นนะผมยังมอง trend line นี้เป็นหลักนะ trend line นี้เป็นหลัก แต่ว่ายังไงก็ตามครับถ้าคุณไม่รู้จะโดดตรงไหน ผมขอให้ราคานี้เป็นราคาสุดท้ายที่คุณโดด สองหมื่นเก้าพันสองร้อย ช่วงนี้ คือถ้ามันหลุดตรงนี้ไปเนี่ยมันหมายความว่า ยก high สมมตินะยก low ยก high ยก low กด high กด low สองหมื่นเก้าพันสองร้อย สองหมื่นเก้าพันสามร้อย ผมขอให้เป็นจุดสุดท้ายนะครับที่คุณจะต่อสู้กับกราฟบิตคอยน์ต่อ แต่ถ้าคุณตั้ง stop loss ไว้ตรงนี้ในอนาคตโชคดีครับกราฟย่อไปแค่ trend line แล้วดีดขึ้นไปเลยคุณก็ไม่ต้องทำอะไรคุณก็ถือต่อนะครับเผื่อไปต่อได้ออกไหม อ่ะดังนั้นถามตอนนี้ทำอะไรดีคนที่ยังไม่มีของครับผมพูดเหมือนเดิมนั่งนิ่งๆกันไปก่อนนะครับเราใกล้แล้วนะใกล้แล้วว่าจะเอายังไงถ้ามันหลุด สองเก้าสามร้อย เนี่ยก็เรียกได้ว่าเออคงต้องมองแล้วแหละว่าน่าจะมีแนวโน้มในการพักตัวลงไปสู่แนวรับเดิมๆที่เราดูกันทุกวันนะครับ ทีนี้เนี่ย มันจะมีคำถามขึ้นมาแล้ว เฮ้ย แอดครับ มันลงมาขนาดเนี้ย เวลาตลาดลงแรงอ่ะ เดี๋ยวมันจะต้องมีการ rebound ขึ้นไปใช่ไหม เราเสี่ยงช้อนซื้อตรงนี้ดีหรือเปล่าครับ <laughs> ผมก็เคยเป็นแบบคุณนะ ผมก็เลยบอกว่าเอาเลยนะครับถ้าอยากเสียเงินเอาเลยมันเหมือนเสี่ยงดวงจริงๆอ่ะเราเห็นลงแรงแบบเนี้ยเราตอบไม่ได้เลยว่ามันจะจบเมื่อไหร่ แท่งแดงๆแบบนี้มันอาจจะจบด้วยการแท่งเขียวขึ้นไปสองแท่งแล้วมันก็หักหัวลงต่อ ก็ได้ และถ้าถามผมว่าจะรับซื้อจะเสี่ยงซื้อทั้ง altcoin หรืออะไรก็ตามเองเนี่ย ในจังหวะที่กราฟเทลงมาหนักๆแบบนี้ ดีไหมผมบอกว่าผมไม่แนะนำทำแล้วมันเสียเงินครับ สู้รอให้มันย่อลงมาสร้าง pattern อะไรบางอย่าง เฮ้ย มี pattern ด้วย breakout แล้วฉัน follow buy อ่ะผมว่าอะไรแบบเนี้ยค่อนข้างปลอดภัยกว่านะครับ อย่าเพิ่งไปรับซื้อ อย่าเพิ่งไปเสี่ยงซื้อตรงนี้ แม้เราจะรู้ว่าลงแรงแล้วอาจจะมีการ rebound ขึ้นไปก็ตามนะครับ เราต้องเล่นอย่างมีวินัยเนาะดังนั้นไม่แนะนำให้ทำอะไรกับตัว Bitcoin ณ ปัจจุบันนี้เลยนะครับ อ่ะ ประมาณนี้แล้วกัน ต่อมา Ethereum ว่าไงวัยรุ่นนะครับ ว่าไงวัยรุ่นนะ Ethereum ไปแล้วนะ อ่ะ Ethereum นี้ก็พูดเหมือนครั้งก่อนๆนะครับว่าหนึ่งเรามองเป็นยังไง เรามองเป็น sideway ใช่ไหม แล้วผมบอกต่อว่าอ่ะถ้าเราถ้าเรามองเล็กไปอีกเนี่ย เล็กไปอีกคือเรามองว่าตรงนี้มันเป็น channel เห็นว่าเป็น channel อ่า เป็น channel เสร็จปุ๊บเราอาจจะซื้อตอนที่เป็น break out stop loss ข้างล่างนี้เลยนะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ นะ ไม่ ไม่ ไม่โดน stop loss อ่ะ ซื้อตรงนี้ โอเค นั่นหมายความว่าคนที่มีแผนในการเข้าซื้อตั้งแต่ตอนที่มัน break out จนถึงปัจจุบันตรงนี้ ยังไม่โดนกิน stop loss อ่า แล้วอย่างไรต่อล่ะ โอ้ ลงมาแรงเหลือเกิน เฮ้ย เขาย่อลงมา พอดิบพอดีเลย โอ้โห อะไรจะพอดีขนาดนั้น ย่อลงมาที่แนวรับตรงนี้พอดี คำถามที่จะเกิดขึ้นคือ ย่อลงมาที่แนวรับตรงนี้แล้ว ช้อนได้เลยไหม <laughs> มีสัญญาณกลับตัวหรือยัง ไหนดูดิ bullish divergence มาไหม ยัง แท่งเทียน rejection มาหรือเปล่า ยัง แบร์ bullish engulfing มาหรือยัง ยัง ยังก็ยังไม่ต้องช้อน ตามนั้นนะครับ Ethereum มีแนวโน้มว่าจะลงต่อเพราะยังไม่ได้เกิดสัญญาณกลับตัว แต่อย่างใดนะ ก็รอดูตลาดสงบก่อน ตอนนี้เหมือนระเบิดลงกระตุ้ม ฝุ่นเนี่ยเต็มตลาดหมดเลย คิดว่าเช้าวันนี้มันเกิดได้สองหน้า เวลาที่มันลงแรงเนี่ย บางทีก็อาจเกิดเป็น V-shape recovery คือขึ้นไปได้เลย แต่ส่วนใหญ่ไม่ใช่แบบนั้น ส่วนใหญ่ลงแรงเสร็จปุ๊บ มันก็จะซึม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 เอ้ยนานอ่ะกว่าจะมีสัญญากับตัว แล้วก็ค่อยๆซึมซึมซึมขึ้นไป <laughs> อีกรอบหนึ่งนะครับ ดังนั้นไม่ต้องเฝ้าแล้วเออ ไม่ต้องเฝ้านะ ตอนนี้ คือผมผมเห็นตลาดเช้านี้นะ ผมตอบเองได้เลยอ่ะ บ่ายนี้กูไปเล่นฟิตเนสดีกว่า เออ บ่ายนี้กูไปเล่นฟิตเนสดีกว่า หรือบ่ายนี้กูไปเก็บเลเวลต่อดีกว่า ไม่เทรดแล้วมึงเป็นอย่างนี้นะครับ เออ ยกเว้นคนที่ถือ position ไว้อยู่แล้วนะ ก็เอาทำตามแผนของคุณไป สำหรับผมเนี่ยอยากหา position ใหม่เข้า รู้สึกยังไม่ใช่เวลา อาจจะต้องรอฝุ่นมันสงบ ก่อนนะ แล้วค่อยมาดูกันอีกทีนึง อ่ะ หลายๆตัวก็ลงตามตามกันมาครับ ลงตามกันมา อ่า ดูภาพใหญ่นิดนึง เนี่ย บี เอ็น บี ก็หลุดแล้ว หลุดแนวรับแล้ว เอายังไงต่อ มีท่าที มีแนวโน้มว่าจะลงต่อด้วย และหลังจากที่เกิดสัญญาณ กลับตัวมา เกิดสัญญาณกลับตัวบริเวณตรงนี้ อ่า เป็น bullish แล้ว sideway เอาล่ะ ลงนะ มีแนวโน้มว่าจะลงนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าไปชนเส้น อี เอ็ม เอ แล้วกลับเทรนไม่ได้เนาะ ก็ยังไม่แนะนำทำอะไร บี เอ็น บี เป็นตัวหนึ่งที่ผมบอก ทุกครั้งในช่วงสัปดาห์ก่อน จริงๆก็หลายเดือนแล้วแหละว่า มันยังไม่ใช่ตัวที่มันน่าสนใจในการเล่นสักเท่าไหร่ ถามว่าช้อนได้เลยไหมก็ยัง อืม ก็รอให้เขามี pattern อะไรบางอย่างก่อน เติ้ลมีความคิดว่าน่าจะลงต่อนะนะครับ จนกว่ามีสัญญากับตัวรอบใหม่เนี่ยเราค่อยกลับมาเล่น บี เอ็น บี กัน นะ หรือง่ายที่สุดครับ ให้เพื่อนๆตี trend line ตรงนี้เบรกเมื่อไหร่ ค่อยเล่น อ่ะ สั้นๆ ประมาณนี้สำหรับตัวของ บี เอ็น บี นะ ตัวของ เอ ดี เอ อ่ะ เอ ดี เอ ก็หลังจากที่เราตี เอ่อ เส้นนู่นเส้นนี้นะครับ บอกว่า โอ้ มันน่าจะไปแล้วแหละ เป็นยังไง เอา เอ ดี เอ ขึ้นมา ปึ๊บ เอ ดี เอ อ่า มา เบรกแล้วเนาะ break trend line หลัก ไปแล้วนะครับ เบรกแล้วอย่างไรต่อ มาดู zoom in เข้าไป เบรกแล้วกลับมา retest อ่า เราอาจจะมองว่าตรงนี้เอายังไงนะ แต่ว่าเรายังไม่ไม่ตัดสินนะครับว่าตรงนี้เป็น false signal มันอาจจะเป็นตอนปิดแท่งอาจจะเด้งก็ได้มั้งเนี่ย เด้งรีขึ้นไป อย่างที่คุยกันไปเนาะ เวลาเราเทรด breakout คนตามผมมาตั้งแต่แรกๆก็จะรู้ว่าผมชอบพูดสองคำนี้ว่าหนึ่งเล่น breakout ซื้อแท่งแรกได้เลยไหม ซื้อได้ครับ แท่งแรกจะเป็นแท่งที่เบรกปุ๊บ พุ่งแรงพุ่งเร็วแต่ไปได้ไม่ไกลสุดท้ายมีโอกาสย่อลงมา retest แล้วค่อยไปต่อ สอง วิธีการซื้อ breakout คือ break retest เด้ง เราซื้อตรงนี้ก็ได้ ก็คิดว่าปลอดภัยกว่า ทีนี้ เอ ดี เอ ถามว่าลงจากอะไร ก็พี่ใหญ่แหละลาก <laughs> แต่ถ้าดูจากหน้ากราฟเนี่ยก็จะตอบคุณได้ว่า อ๋อ มันไม่ผ่านเส้นค่าเฉลี่ย อี เอ็ม เอ สองร้อย ว่ะ ในภาพสี่ชั่วโมง ดังนั้นก็ไม่แปลกใจนะครับ ที่ถ้ามันไม่อยากผ่านเนี่ยมันก็จะร่วงลงมาต่อ แต่ถ้าถามผมนะ เอ ดี เอ เนี่ย ถ้าลงแล้วหลุด ศูนย์จุดห้าสามหก เนี่ย ผมว่าไม่สวย เออ ผมว่าไม่สวยนะครับ ไงก็ลองดูแล้วกัน คือผมเป็นคนที่มองภาพสั้นไง ภาพสั้นเขามองแค่นี้ เขามองว่าอ่ะตรงเนี้ยมองเป็นสามเหลี่ยมใช่ไหมในอดีต มองเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ สามเหลี่ยมสามเหลี่ยม break out ขึ้นไป break out ขึ้นไปปุ๊บ เราซื้อตอนที่มัน break out แล้วก็ stop loss ที่ ศูนย์จุดห้าสามหก ถ้าโดน stop loss หรือราคาไหลลงมาถึงตรงนี้ เรายอมก่อนนะ เรายอมก่อน ส่วนใครซื้อภายในภาพใหญ่เนี่ย stop loss คุณจะอยู่ตรงนู้นเลยนะ จะอยู่ ศูนย์จุดสี่ห้า นะครับ หรือบางคนก็ไป stop loss แถว ศูนย์จุดสี่ ซึ่งก็ยังไม่ใช่ประเด็นในการที่คุณจะหนีหรือเปล่า ก็ต้องไปลองดู แล้วแต่ว่าคุณตัดสินใจว่าเฮ้ยกราฟภาพเล็กๆมันดูเหมือนไม่ไปต่อว่ะฉันคัดดีไหม หรือฉันจะทำตามแผนรอกิน stop loss ก่อน ก็ได้เลยผมว่าถ้าคุณมองภาพใหญ่ๆเลยเนี่ย ก็คิดว่าตรงนี้ยังไม่ใช่movement ที่น่ากลัวสักเท่าไหร่ ยกเว้นถึงผมเนี่ยผมเล่นสั้นไง ถ้าในมุมมองของผมเล่นสั้นเนี่ย ภาพที่ผมอยากให้มันเกิดคือ break retest ตรงนี้นะ retest สามเหลี่ยมแล้วไปต่อ ถ้าเกิดภาพเนี้ยสวย แต่ถ้าเมื่อไหร่มันไม่ใช่แบบนั้น มัน break retest ไม่ได้ แล้วร่วงต่ำกว่า ศูนย์จุดห้าสามหก ตรงเนี้ย ก็จะเป็นจุด stop loss เป็นจุด cut รักษาทุนออกมาก่อนนั่นเองนะครับ ยังไงสรุปตลาดตอนนี้นะครับ เติ้ลมีมุมมองว่าใครที่อยากเล่นสั้นนะ ยังไม่แนะนำให้ทำอะไรกับตลาดตอนนี้ มันกำลังร่วงอยู่ ตลาดก็ยังมีmovement แรงๆอยู่ ดังนั้นไม่ใช่อะไรที่น่าสนใจเลย เราต้องรอให้ฝุ่นตลบก่อน เพราะระเบิดเพิ่งลง คนเพิ่งเทนะ อาจจะไม่ใช่จุดที่เราจะมาเล่น ต้องรออีกสักพักหนึ่งก่อนนะครับ แล้วก็มีตัวของ เอ ดี เอ เนาะ เอ ดี เอ เนี่ย ถ้าหลุด ศูนย์จุดห้าสามหก หนีกันมาก่อนนะครับ แต่ถ้าไม่ถึงมันย่อลงมาแถวๆเนี่ย ศูนย์จุดห้าเจ็ด แล้วเด้ง ก็เป็นอะไรที่สวยงามยังไงรอตลาดเฉลยอีกครั้งหนึ่ง อย่าวู่วามนะครับ ตลาดที่เทรดง่ายก็จะเทรดง่ายบรมเลย อะไรตลาดตอนที่มันเทรดยาก ตอนนี้ก็จะเทรดยากมาก เทรดอะไรก็ขาดทุน อย่างนั้นการทับมือในตลาดตอนนี้รอให้มันเป็นเทรนด์ก่อนอาจจะเป็นเรื่องที่สมควรทำหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็ลองไปบริหารความเสี่ยงดูนะหวังว่าคุณจะชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีสวัสดีครับ